Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Aey Am Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำแกงลาวไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้า หลังจากคลิปก่อนนู้นนะคะ เอทำแกงกะทิไก่ใส่หน่อไม้ดองนะ บางคนอาจจะไม่ชอบกินกะทินะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนมาเป็นเมนูแกงลาวค่ะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่าเอใส่อะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาโขลกพริกแกงกันก่อนนะคะ ในพริกแกงที่โขลกเนี่ยนะคะ เอจะโขลกหยาบๆนะคะ ก็จะใช้พริกแห้งนะคะ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ หลังจากที่โขลกละเอียดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากที่โขลกพริกแกงละเอียดเสร็จแล้วนะคะ เอจะใช้น้ำมันพืชนะคะ ลงไปในกระทะค่ะ ส่วนใหญ่เวลาจะทำแกงจะทำผัดอะไรนะคะ เอจะใช้ เอ่อ ใช้กระทะในการทำอาหารมากกว่าใช้หม้อนะคะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดในน้ำมันพืชที่ใส่ลงไปก่อนค่ะ เราจะผัดพริกแกงให้หอมนะคะ ซึ่งพริกแกงของเราอะคือเราโขลกเองใช่ไหมคะ เราชอบแบบไหนเราก็โขลกให้ละเอียดตามที่เราชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ผัดให้หอมนะคะ หลังจากที่ผัดพริกแกงให้หอมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดเนื้อไก่กับพริกแกงให้สุกประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ซึ่ง เอ่อ เนื้อไก่เนี่ยนะคะ เอกก็หั่นมาจากเนื้อสะโพกไก่นะคะ มันจะมีทั้งเนื้อแล้วก็หนังไก่ติดมาด้วยค่ะ หนังไก่ก็จะเพิ่มรสชาติให้มันแบบอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่เนื้อไก่สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปค่ะ เอาตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ เอใช้น้ำประมาณ แปดร้อย มิลลิลิตรนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบน้ำแกงที่แบบเยอะมากๆหน่อยก็เติมเพิ่มได้นะคะ ใส่น้ำลงไปเท่าที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามา รอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะ การปรุงรสของเอกก็ง่ายๆนะคะ เอกจะใช้รสดีแกงเลียงนะคะ ใช้ในการปรุงรสแกงลาวหน่อไม้ดองนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในรสดีแกงเลียงนะคะ มันจะมีทั้งเครื่องแกงใน ส่วนผสมนั้นด้วยค่ะ แล้วมันจะทำให้รสชาติมันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ แล้วพอน้ำเดือดอีกรอบนึงเดี๋ยวเรามาใส่หน่อไม้ดองกันค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในแกงลาวก็คือการใส่น้ำปลาร้าค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถเลือกน้ำปลาร้ายี่ห้อที่เพื่อนๆชอบใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะ รอให้เดือดเสร็จปุ๊บ คนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่หน่อไม้ดองลงไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่หน่อไม้ดองลงไปแล้วนะคะ ซึ่งหน่อไม้ดองเนี่ยเอล้างทำความสะอาดก่อนหนึ่งน้ำนะคะ แล้วค่อยเอามาใส่ในแกงนะคะ เพื่อลดความ เขาเรียกอะไรอะเวลา เวลาเขาแบบแช่มาในกระป๋องหรือแช่มาในถุงอะค่ะ มันมีจะ มันจะมีสารอะไรเยอะแยะเนาะ เราก็ล้างเขาก่อนนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเขามาต้มให้สุกค่ะ รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมที่เหลือกันค่ะ หลังจากที่ทุกอย่างสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ต้นหอมซอยนะคะ ลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้เขาสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆหาใบแมงลักสดได้ก็ใช้ใบแมงลักสดนะคะ แต่ว่าเอ๋อะไม่สะดวกในการหาใบแมงลักสดเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เอ๋เจอใบแมงลักนะ เอ๋จะเอาใบแมงลักมาตากแห้งค่ะ แล้วก็เก็บไว้ใช้นานๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเอ๋จะใส่ใบแมงลักแห้งนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาติให้น่ากินมากยิ่งขึ้นค่ะ แค่นี้แกงลาวไก่ใส่หน่อไม้ดองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศค่ะ หรือเพื่อนๆที่อยู่ไทยนะคะ ถ้าอยากจะถนอมอาหารด้วยการเอาใบแมงลักมาตากแห้ง นอกจากเพื่อนๆจะถนอมอาหารได้แล้วว่า เพื่อนๆยังสามารถสร้างเป็นรายได้เสริมให้ตัวเองได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆสามารถขายใบแมงลักแห้งได้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ อีกจะทำทั้งอาหารไทย อาหารฝรั่ง แล้วก็จะแชร์ประสบการณ์ต่างๆให้เพื่อนๆทราบค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ